สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่รักทุกท่านนะครับ พบกับผม Ronnarit Onthong อีกเช่นเคยครับ วันนี้วันฝนตกครับ เข้ามาแต่งกิ่งแต่งแขนงทุเรียนใหญ่ เจอฝนกระหน่ำจนเปียกเละเทะไปหมดครับ ดูทุเรียน4 ปีกว่าครับ ตอนนี้ ย่างเข้าปีที่5ครับ วันนี้มาตัดแต่งกิ่ง เพื่อซ้อมไว้ลูกปีที่2ครับ ปีที่แล้วก็ ไว้ลูกไปประมาณ20 กว่าลูกครับ ก็ ผลผลิตออกมาสวยงามสมบูรณ์ดีครับ วันนี้ก็เลยมาตัดแต่ง กิ่งนะครับไม่ได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆรับชมเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สูง เสี่ยง ครับ แล้วก็ ไม่มี คนถ่ายครับ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพโดยรวมของผม ที่ แต่งแขนงผ่า ฝนอย่างหนักครับ ครับผม ก็ กล้องหน้าของผมไมโครโฟนมีปัญหานะครับ เสียงอาจจะเบาบ้างแรงบ้างนะครับ เดี๋ยว พาเดินชมต้นที่แต่งแขนงออกไปแล้วนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นกล้องหลังจะดีกว่าครับ วันนี้ก็ ขึ้นต้นเล็กๆไปก่อนครับเพราะ ต้นโตๆแบบนี้ ก็ไม่กล้าขึ้นนะครับเพราะว่า ต้นมีตะไคร่สีเขียวๆนะครับพอโดนน้ำฝนนะครับ นี่ครับ ลื่นครับ ดูมุมสูงครับ นู่นครับ ตอนนี้ประมาณ10 เมตรได้แล้วครับ น่าจะได้ครับ10 เมตร นี่ครับฝนตกหนักก็ มาดู รากเขากันนะครับ นี่ครับ รากก็ ถือว่า สมบูรณ์ดีนะครับต้นโตต้นนี้นะครับ ดูครับ นะครับ ก็มีถอดปลอกบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ก็แต่ง กิ่ง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็อาจจะดู โล่งๆครับ เตรียมต้นเพื่อที่จะ ให้ออกยอดอีกยอดหนึ่ง ไม่ทราบว่าจะทันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทุเรียนภาคใต้ มีนา กุมภามีนาก็เริ่มทยอยออกดอกแล้วนะครับ ดูครับแต่งแขนง แต่งกิ่งด้วยนะครับ มันครับร่องรอย มีแต่แขนงนะครับที่โคนต้นนะครับเพราะว่ากิ่งผมได้เก็บออกไป ตั้งกองไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เวลาตัดหญ้าหรือว่าเปิดโคน ก็จะทำ หน้าที่ของเราได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ นี่คือสภาพกิ่งนะครับที่ตัด กองนี้2ต้นครับ ต้นนี้นะครับ1ต้นแล้วก็ ต้นนี้ครับ ก็2ต้นนี้ ตัดกิ่งออกค่อนข้างที่จะเยอะครับ มาดูมุมไกลครับก็ โล่งดีครับ ทุเรียนแปลงนี้ตัดยอดหมดทุกต้นแล้วนะครับ ก็คุมส่วนสูงบางต้นก็จะประมาณ7 เมตรนะครับ นี่ครับมี ลูกหลงครับ ขออนุญาตเรียกว่าลูกหลงก็แล้วกันครับเพราะว่าหลงฤดูนะครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับ ก็ลูกไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่า โดนยอด ดึงครับ ดึงอาหารไป ทำให้ลูกบิดเบี้ยวนะครับ เห็นเป็นเงาๆนะครับนี่ครับ เดินกลับมาต้นเดิมครับมาดู กิ่งที่ผมตัดออกกันนะครับ ดูครับ ก็ถือว่าโตนะครับ นี่ครับ แต่จำเป็นต้องตัดออกนะครับเพราะว่ากิ่งเขา ทับซ้อนกันนะครับทำให้ทุเรียน ทึบ นะครับ เสี่ยงต่อโรคและแมลงก็ทำลายได้ง่ายครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝนตกครับ เสื้อผ้าเปียกปอนไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ